สวัสดีค่ะ สกร.ตำบลศิลา วันนี้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนทั้งสี่แห่งนะคะ วันนี้เราได้เดินทางมาที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรติ เพื่อจะนำหนังสือไปไว้ที่บ้านหนังสือชุมชนของเรานะคะ ตามไปรับหนังสือได้เลยค่ะ นี่เจ้าหน้าที่ห้องสมุดนะคะ กำลังค้นหนังสือเพื่อที่จะให้บ้านหนังสือชุมชน สกร.ตำบลศิลาของเรานะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ น่ารักที่สุดเลย
เอาออก ครบไหมเนี่ยครบตำบลไหม
ประชาสัมพันธ์ถึง สิบแปด ตำบลนะคะ ที่อยากจะได้หนังสือนะคะ ทางห้องสมุดจัดหนังสือให้แล้วนะคะ มีหนังสือมากมายนะคะ เชิญ แวะเวียนมารับหนังสือได้ที่นี่นะคะ สุดยอดเลย ขอบพระคุณมากนะคะ
บ้านหนังสือชุมชน สกล ตำบลศิลา เย้
ขอบคุณพี่ปุ๊กนะคะ ขอบคุณพี่แม็กนะคะ ขอบคุณน้องฟองนะคะขอบคุณพี่ตานะคะ
มาเอาเยอะๆเลยค่ะด้วยความยินดีครั
ค่ะ
เยอะๆเลย
โอเคค่ะ หนังสือทั้งหมดทั้งมวลนี้จะลงสู่บ้านหนังสือชุมชน สกร.ตำบลศิลา โกโก้ บ้านหนังสือชุมชนแห่งที่หนึ่งที่ทำการผู้ใหญ่บ้านโนนม่วงนะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย นี่ บ้านหนังสือชุมชนที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม สกร.ตำบลศิลาของเรานะคะ ชั้นหนังสือของเราวิ นี่ มีลำโพงเล็กด้วย หนูชอบอ่านหนังสืออะไรคะ
อ่านหนังสืออย่างบอกกัน
หนูชอบอ่านการ์ตูน คุณยายชอบอ่านหนังสืออะไรคะ
อ่านได้เบิดแต่ว่าขอให้เห็นหุ่งมันตาบ่ดีคือเก่า
โอเค หนังสือพิมพ์ชอบไหมคะ
ชอบแต่ชีวิตอ่านดีกว่าอันอื่น จักรยาน
ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน แห่งที่สองนะคะ ที่ศาลาประชาคม บ้านหนองบุ่งหมู่สอง สกร.ตำบลศิลา เรามาดูบรรยากาศ ชั้นวางหนังสือของเรานะคะ วันนี้เราเอาหนังสือ มาเติมให้กับชั้นหนังสือมุมอ่านสกรตำบลศิลาที่ตั้งอยู่ศาลาประชาคม หมู่สองบ้านหนองกุงนะคะ ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนแห่งที่สามคุ้มโพทอง บ้านศิลาหมู่ที่สิบแปดนะคะ บ้านหนังสือชุมชนแห่งที่สี่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองไผ่หมู่ที่ยี่สิบหกนะคะ เราจะเอาหนังสือ มาเติมให้กับชั้นวางหนังสือบ้านชุมชนแห่งนี้นะคะ
เด็กสอสอ โดนประชุม ไปเชียงใหม่
ขอสัมภาษณ์นักศึกษาหน่อยนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อนางอำพันธ์สงครามยศ
นักศึกษาระดับม.ต้น
ระดับม.ต้น
สกรตำบลศิลาของเรานะคะ
ส สกลตำบลศิลาอำเภอเมือง
ค่ะ มีบ้านหนังสือชุมชนมาไว้ที่นี่ดีไหมคะ
ดีค่ะ เวลาว่างๆก็ได้ จับมาอ่านดู
อืมคุณยายชอบหนังสือ
ฉัน
อะไรคะ
คุณยายชอบหนังสืออยู่
ประเภทไหน
โอ้ยหนังสือแบบท่องจำไหมคะกางเขนตัวผู้ตัวหนึ่งมันเกาะอยู่บนกิ่งมะม่วงในสวนนกน้อยตัวนี้มันบินไปบินมา มาจับต้นไทรอะไร จำไม่ค่อยได้หรอก
ค่ะ นี่ก็คือ
อาจารย์ ค่ะ
ประสบการณ์ที่คุณยายเคยเรียน
ค่ะ ค่ะเคยเรียน
ในโรงเรียนตั้งแต่ปสี่
ค่ะ
แล้วก็
เคยเรียน
มาจบระดับประถมศึกษา
ค่ะ
กับกศน.อำเภอเมืองขอนแก่น
ฉัน ฉัน ฉันวานให้คนมาอ่านหนังสือ ทุกๆคนอ่านเยอะๆจะได้มีความรู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหนังสือชุมชน
สกรตำบลศิลา